ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บทที่ 1 ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ตอนที่ 1 ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนคืออะไร ในตอนที่ 1 นี้ทุกท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับที่มาและความสำคัญของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน วัตถุประสงค์และบทบาทหน้าที่ของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ปีงบประมาณพุทธศักราช 2551 มีการนำร่องการจัดตั้งสถาบันการจัดการเงินทุนชุมชน ในพื้นที่จังหวัดที่อยู่ในเขตพื้นที่ ศูนย์ช่วยเหลือทางวิชาการพัฒนาชุมชน จำนวน 12 แห่งใน 12 จังหวัด ปีงบประมาณพุทธศักราช 2552 ถึง 2560 มีการขยายผลการจัดตั้งสถาบันการจัดการเงินทุนชุมชนให้ครอบคลุมทุกจังหวัด โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมการพัฒนาชุมชน ปีงบประมาณพุทธศักราช 2561 สถาบันการจัดการเงินทุนชุมชนได้เปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 ถึง 2565 มีการขยายผลจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนเพิ่มขึ้นจำนวน 321 แห่งใน 76 จังหวัด ปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 กรมการพัฒนาชุมชนมีการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนเพิ่มเติมอีก 400 แห่งใน 76 จังหวัด ปัจจุบัน ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 กรมการพัฒนาชุมชนมีศูนย์จัดการกองทุนชุมชนทั้งสิ้น 1,645 แห่งทั่วประเทศ ภายใต้การส่งเสริมและสนับสนุนการขับเคลื่อนงานของสำนักพัฒนาทุนและองค์กรการเงินชุมชน กรมการพัฒนาชุมชน นอกจากนี้กรมการพัฒนาชุมชนยังมีศูนย์จัดการกองทุนชุมชนต้นแบบด้านการบริหารจัดการหนี้รวมทั้งสิ้น 81 แห่งทั่วประเทศ ความหมายของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน คือการรวมตัวของกลุ่ม องค์กร กองทุนการเงินที่มีอยู่ในหมู่บ้านหรือชุมชน ทั้งที่จัดตั้งโดยภาคประชาชน และการสนับสนุนจากภาครัฐ ให้มีการบูรณาการเชื่อมโยงข้อมูลในพื้นที่ และเชื่อมโยงการบริหารจัดการเงินทุนในชุมชนให้เป็นระบบ มีความเป็นเอกภาพ สามารถแก้ไขปัญหาหนี้สิน และบริหารจัดการเงินทุนชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช้เงินทุนในชุมชนอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด วัตถุประสงค์ของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน เพื่อส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เสริมสร้างวินัยทางการเงินแก่ครัวเรือนเป้าหมาย เพื่อส่งเสริมการประกอบอาชีพแก่ครัวเรือนเป้าหมายให้มีรายได้เพิ่มขึ้น สามารถแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือนได้ เป้าหมายของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน คือการบริหารจัดการหนี้ แก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือน โดยใช้กระบวนการบริหารจัดการหนี้ให้ครัวเรือนสามารถลดหนี้และปลดหนี้ได้ในที่สุด บทบาทหน้าที่ของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน 1. เชื่อมโยงการบริหารจัดการเงินทุนในชุมชนให้เป็นระบบ โดยการจัดทำฐานข้อมูล กลุ่ม องค์กร กองทุนชุมชนทั้งหมดในหมู่บ้านหรือชุมชน จัดทำฐานข้อมูลภาวะหนี้สินครัวเรือนที่เกิดจากการกู้ยืมเงินจากกลุ่ม องค์กร กองทุนการเงินในหมู่บ้านหรือชุมชน เพื่อบูรณาการข้อมูลและนำไปใช้วางแผนแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือนให้กับชุมชนได้ 2. แก้ไขปัญหาหนี้สินที่เกิดจากการกู้ยืมเงินจากกลุ่มองค์กร กองทุนการเงินในหมู่บ้านหรือชุมชน เช่น กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนกขคจ กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง เป็นต้น รวมไปถึงหนี้นอกระบบ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับศักยภาพและความพร้อมของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน โดยไม่นับรวมหนี้ที่เกิดจากการกู้ยืมจากธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินอื่น โดยใช้กระบวนการบริหารจัดการหนี้ ปรับโครงสร้างหนี้ ผ่านกลไกการขับเคลื่อนหลักคือ คณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชน 3. ส่งเสริมสนับสนุนให้ครัวเรือนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต มีการวางแผนชีวิต และส่งเสริมให้มีการจัดทำบัญชีครัวเรือน เพื่อให้รู้รายรับ รายจ่าย รู้ต้นทุน รู้วิธีป้องกันจุดรั่วไหล จนสามารถลดหนี้ ปลดหนี้ บริหารเงิน บริหารชีวิตอย่างมีคุณภาพ 4. ส่งเสริมวินัยทางการเงินให้คนในชุมชน และส่งเสริมการออมเงินเพื่อลดหนี้ ปลดหนี้ และมีเงินเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉิน การบริหารจัดการศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ประกอบไปด้วย 1. คณะกรรมการ มาจากตัวแทนกลุ่มกองทุนที่เป็นสมาชิกศูนย์จัดการกองทุนชุมชน หรือผู้นำชุมชน ผู้ทรงคุณวุฒิ 2. สมาชิกเป็นรายกลุ่ม กลุ่ม หรือกองทุนที่เป็นสมาชิกของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ยังคงดำเนินกิจกรรมของกลุ่มหรือกองทุนตามเดิม 3. กิจกรรมบริหารจัดการหนี้ไปสู่ 1 ครัวเรือน 1 สัญญา บูรณาการการบริหารจัดการกองทุนชุมชน จัดให้มีสวัสดิการ 4. ระเบียบข้อบังคับครอบคลุมเอื้อต่อการดำเนินงานของกลุ่ม กองทุนที่เป็นสมาชิกไม่ขัดระเบียบหรือกฎหมาย และผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการ และที่จบไปนั้นก็คือตอนที่ 1 ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ในตอนที่ 2 ทุกท่านจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางในการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ